วันที่ 19 เมษายน 2566 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายสมชัย ศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยนายวีระสมความคิด ประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน เดินทางมายื่นหนังสือถึงกกต.กรณีร้องเรียนพรรครวมไทยสร้างชาติในวันเปิดตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่าผิดกฎหมายการเลือกตั้ง ซึ่งถือเป็นการร้องเรียนครั้งที่ 2 หลังจากการร้องเรียนครั้งแรกถูกกกต.ตีตก นายสมชัยกล่าวว่าวันนี้ตนมาร้องเรียนเป็นครั้งที่ 2 ในเรื่องเดิม สืบเนื่องจากวันเปิดตัวพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผิดกฎหมายการเลือกตั้ง มีการขนคนมาฟังปราศัย มีมหรสพและมีการแจกเสื้อแจกหมวก ทั้งยังกล่าวคำปราศัยพาดพิงสถาบัน ซึ่งตนเคยยื่นกกต.แล้วเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา แต่ถูกปัดตกคำร้อง เพราะกกต.มองว่า 1 ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง 2 ยังไม่มีผู้สมัคร 3 ผู้ยื่นคำร้องไม่ใช่ผู้เสียหาย เพราะไม่ใช่ผู้รับสมัครเลือกตั้ง ไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตการเลือกตั้งที่มีปัญหา ทางด้านนายวีระกล่าวว่าการยื่นวันนี้กกต.สามารถพิจารณาและมีความเห็นได้เลยว่าจะรับไว้ดำเนินการหรือไม่ ทั้งนี้หากคนที่ยังทำความผิดซ้ำเจตนาละเว้นเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อคนใดคนหนึ่งทำให้รัฐและประชาชนเสียหาย ท่านซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายก็จะมีความผิดตามกฎหมายมาตราอาญา 157 แล้วจะมาอ้างว่าท่านไม่ได้เจตนาไม่ได้เพราะเป็นการทำซ้ำยิ่งมัดตัวเองหนักเข้าไปอีก ดังนั้นอยากจะทำอะไรก็ทำแต่อย่าลืมว่ากฎหมายไม่ได้ยกเว้นให้กกต.หากกกต.ยังดึงดันที่จะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือเพื่อเอื้อประโยชน์หรือทำอะไรที่มิชอบกกต.ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้